มาดูกันนะครับในฝั่งของ หน้าหุ้นนะครับที่ถูก short กันเยอะๆในรอบนี้ เนี่ยผมเปิดให้กับทุกคนดูนิดนึง <coughs> นี่คุณจะสังเกตได้เลยนะว่า คืออย่างแบบ อันนี้ก็ไม่ได้อยากจะวิเคราะห์เพิ่มเติมแบบลึกนะแต่ว่า ตอนแรกผมกับพี่ปุ๊ก็สงสัยกันนะเฮ้ยพี่ ไออย่างไอตัว อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นะครับผมว่าทันเนี่ยเข้าใจกันได้ว่าโอ้แบบเราก็คุยกันนะว่าเฮ้ยมันได้รับผลกระทบนะครับในเชิงของโครงสร้างในเชิงของรายประเทศในเชิงของเศรษฐกิจโลกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย HANA KCE เนี่ยก็ถูก short มาตลอดทาง นะครับแต่เราเริ่มเห็นแรง short ที่เริ่มลดลงบ้างนะครับ2วันนี้เริ่มเห็นแรงปิด short บ้างนะสำหรับ2ตัวนี้นะแล้วมันก็เด้งแรงมากนะครับแต่อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวไทยออยล์ นะครับอย่าง EA อย่างเงี้ยอย่าง GC อย่างเงี้ยนะเราก็นั่งดูในอดีตอันนี้คือ after fact นะไม่ได้บอกว่าเรารู้อย่างนี้นะเราก็แบบว่าเฮ้ยพี่ปุ๊ทำไมมัน short TOP กันมาแบบขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ไล่ short กันมาตั้งแต่50กว่าบาทผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามีใครรู้เรื่องของ CFP cost overrun ก่อนหรือเปล่านะแต่ว่า short มาเยอะมากนะครับ short มาเยอะมากตั้งแต่ในช่วงแบบกลางปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับจนถึงอย่างวันนี้นะมัน short มาตั้งแต่ช่วงกลางปีอ่ะนะฮะประมาณสักแบบ50บาทบวกลบเนี่ยไล่ short กันมาแล้วตอนนี้ก็จาก50ลงมาเหลือ25แต่ว่าถ้าถามเราว่าถ้าดูอย่างในเซตเนี้ยหุ้นที่ผมเชื่อว่า1คือถ้าเป็น global view อ่ะอันนี้จะเหนื่อยหน่อยเพราะมันคาดยาก นะครับอย่างเช่นอันนี้คือนี่ไอ้หุ้นที่มัน short นี่คือ global เป็นส่วนใหญ่เลยนะเช่น HANA Top KCE SPRC ปตท GC บางจากเนี่ยคืออันนี้มันอาจจะดูแบบยากบ้านปูด้วยจริงๆนี่คือ global หมดเลยนะแต่ว่าถ้านับในแง่ของ local หรือว่า domestic เนี่ยจะมีอยู่3ตัวนั่นก็คือ EA Tisco แล้วก็ BEM นะครับ EA Tisco แล้วก็ BEM นะครับซึ่ง EA อันนี้ก็ชัดเจนนะครับนับตั้งแต่เรื่องของ เม็ดเงินที่มา balance sheet ที่มีปัญหาแล้วก็ตามมาซึ่งการเพิ่มทุน Tisco ก็คือเรื่องรถยนต์มือสองแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมก็นั่งดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าจะถามนะคือเอาหุ้นที่แบบ stable cash flow ตัวเดียวใน10ตัวนี้นะจริงๆมันคือ BEM นะเนี่ยคุณลองสังเกตดูดีๆคือตัวอื่นน่ะมันอาจจะลงมาด้วยเหตุผลที่มันฟังเข้าใจได้เช่น Tisco โดนเรื่องรถยนต์มือสอง EA โดนเรื่องเพิ่มทุนนะครับ GC นะครับ KCE HANA SP อันนี้ทุกคนพอทราบอยู่แล้วแต่ละตัวมันมีปัญหาของแต่ละตัว นะครับแล้วก็รายได้ margin ทุกตัวเนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันหมดแต่ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าในฝั่งของตัว BEM เนี่ยนะผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่มันไม่มีปัญหานะ stable cash flow earning project ต่างๆของมันเนี่ยแบบ on schedule หมดเลยนะ ครับแล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ยนะครับเราก็คาดการณ์ว่าตัวโปรเจกต์ของทางด่วนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้าครม.
นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้บาท 40 นะครับซึ่งยังไม่มีใครในวงการเรารวมในประมาณการเลยนะสำหรับทางด่วนที่เป็น double deck อะ ที่ตรงอโศกพระราม 9อะครับ ประชาชื่นเอ้ยโทษทีอโศกพระราม 9นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามานั่งดูกันว่าเฮ้ย โอเคตอน 1,360 ผมเห็นหลายตัวในนี้เด้งท็อปไม่เกี่ยวนะท็อปเป็นประเด็นส่วนตัวของเขานะแต่หลายๆตัวเนี่ยมันเริ่มเด้งแล้วนะบางจากเริ่มเด้งมาแล้วนะฮาน่าเริ่มเด้งแล้วนะ KCE เริ่มเด้งแล้ว นะครับแต่ว่าตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เริ่มเด้งที่มีสภาวะ short อยู่เยอะๆเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือตัว BEM นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะเลือกเป็นหนึ่งในหุ้นที่เรามองในธีม short covering ด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ย BEM ค่อยๆปิดนะครับทุกคนมันเคยอยู่ประมาณเกือบๆ 2.5 ถึง 3% นะอันนี้มันก็ปิดไปแล้วเกือบๆ100กว่าล้านหุ้นนะแล้วผมเชื่อว่าถ้าดูจากในฝั่งของตัวหน้าหุ้นตรงนี้นะครับผมว่า BEM เป็นหุ้นที่มองว่าอย่างน้อยๆ stable cash flow แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับผลกระทบเรื่องเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจยุโรปเศรษฐกิจอเมริกาเศรษฐกิจจีนเลยนะครับก็เป็นการปริมาณการใช้ผู้โดยสารที่ไต่ระดับ new high ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าไอ้หุ้นอย่างเงี้ยนะครับที่มันยังโดนแรง short อยู่หรือตลาดหุ้นยังเป็นแบบ risk off แล้วกลัวๆอยู่เนี่ยก็ดูเป็นหุ้นที่ยังสามารถมอนิเตอร์และสามารถทยอยซื้อสะสมแล้วก็เก็งกำไรได้